สวัสดีค่ะโบวี่โซเชียลวันนี้มีสาระดีๆมาบอกกันนะคะ ตอนนี้รัฐบาลนะคะได้อัปเดตล่าสุดคือวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ได้ตัดสิทธิ์คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แต่แต่ อาชีพไม่ตรงนะคะ เช่นกรอกอาชีพค้าขาย แต่ทางระบบแจ้งว่าเกษตรกรเป็นนักศึกษานะคะ อันนี้คือระบบ ฐานข้อมูลกรอกมาทั้งหมดสอง ยี่สิบสอง ล้านนะคะ เขาก็ได้คัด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 นะคะ ระบบ เอ ไอ ก็คือเหมือนการประมวลผลนะคะ เหมือนการประมวลผลเหมือนคอมพิวเตอร์ เหมือน กับสมองกลนะคะ เขาก็ได้คัดออกมาบางท่านนะคะ ยินดีด้วยที่ได้เงิน ห้าพัน บางท่าน อาจจะรอการตรวจสอบ บางท่านนะคะ รอตรวจสอบมา สี่ห้า วันแล้ว แต่อยู่ๆวันนี้แบบใจแป้วเลยนะคะ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ทำไมฉันถึงไม่มีสิทธิ์ เพราะค้าขาย ตอนนี้รัฐบาลคัดมาแค่ แปด ล้านคนเท่านั้น แต่คนลงทะเบียน ยี่สิบสอง ล้านคน รัฐบาลมีเกณฑ์คัดกรองอย่างไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างนี้ เขาบอกว่าอาชีพค้าขาย รับจ้างนะคะ แล้วก็อาชีพต่างๆที่ผลกระทบ แต่เราก็ผลกระทบกันทุกคน แต่ตอนนี้เราก็รออย่างมีความหวังว่าเราจะไม่ทิ้งกัน แต่สถานะล่าสุดไม่มีสิทธิ์ได้เงินเยียวยาทุกคนก็เดือดร้อน เดี๋ยวเรามารอนะคะคำตอบของคลังกันเลยทีเดียวว่าเขาจะมีคำตอบให้พวกเราอย่างไร แต่ตอนนี้ใครที่มีสิทธิ์มีสถานะที่ขึ้นว่ารอตรวจสอบ เราก็รอตรวจสอบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เผื่อใจไว้ ใครที่ขึ้นว่าขอข้อมูลเพิ่มเติม ให้รีบกรอกภายใน สิบ วันเท่านั้นนะคะ เพราะว่า สิบ วันเขามี การ เหมือนล็อตที่สามเนาะ เขาจะตรวจสอบอันนี้เผื่อคุณจะได้เงินในล็อตที่สาม ยี่สิบสอง เมษายน ส่วนวันที่ สิบสาม เมษายนและ สิบสี่ เมษายน ใครที่ขึ้นว่า สถานะห้ามยกเลิก คุณรอเลย ได้เงินชัวร์แน่นอนจากประสบการณ์จริงนะคะ ทุกคนมีผลกระทบหมด แต่ให้ทุกคนเช็คสถานะทุกวัน ทุกวันนะคะ ตอนนี้มีการอัปเดตสถานะทุกวันเลยนะคะ บางคน เลขไม่ตรง รีบแก้ไขเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะได้รับเงิน ห้าพัน บาท บางคนรอชะล่าใจรอ เอส เอ็ม เอส อย่างเดียว ตอนนี้นะคะ คนเยอะเขาไม่สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ได้หมดนะคะ ตอนนี้เขาให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น คุณอัปเดตและตรวจสอบสถานะของคุณเท่านั้นนะคะ ว่าวันต่อวันเลย วันนี้สถานะฉันขึ้นอะไร วันพรุ่งนี้สถานะฉันขึ้นอะไร ฉันจะได้มีสิทธิ์แก้ไขไหม จะได้มีสิทธิ์รับเงินไหม แล้ว คนที่ไม่ได้จะมีคำตอบอย่างไร วันพรุ่งนี้อาจจะ คลังอาจจะมาแบบว่าอธิบายให้พวกเราประชาชน นะคะ รู้ว่าเออเราอาจจะไม่ได้สิทธิ์เพราะอะไรคัดกรองอะไรนะคะ ตอนนี้เราพวกเราก็รออย่างมีความหวังนะคะ ทุกคนประชาชนเดือดร้อน วันนี้ก็มีสาระดีๆนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมเช็คสิทธิ์ทุกวันว่าขึ้นสถานะไหน รอตรวจสอบข้อมูล ให้เผื่อใจ ห้าสิบ ห้าสิบ นำข้อมูลส่งเพิ่มเติม อาจจะมีสิทธิ์ได้ล็อตสาม ล็อตสี่ ล็อตห้า นะคะ แล้วก็แก้ไขข้อมูล เช่น แก้ไขข้อมูลณที่นี้คือธนาคารไม่ตรง เลขบัตรไม่ตรงนะคะ ก็คือเขาจะมีช่องให้แก้ไข รีบเช็คสถานะทุกวันเพื่อสิทธิ์ของท่านเองนะคะ ใครดูอยู่แล้วชะล่าใจรอแต่ เอส เอ็ม เอส บางท่านนะคะ รอ เอส เอ็ม เอส ทำไม่เป็น เพราะว่าให้ลูกหลานกรอกให้นะคะ รอ เอส เอ็ม เอส อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ใครที่ดูอยู่เป็นลูกเป็นหลานนะคะ คนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่ไม่รู้หนังสือนะคะ คุณต้องเช็คให้เขาทุกวันนะคะ ทุกท่านเช็คทุกวันว่าขึ้นสถานะไหนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแจ้งท่านนะคะ เพราะว่าบางท่านเขาไม่รู้หนังสือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่รู้อะไรเลย เราต้องเช็คให้ท่านนะคะ เพื่อสิทธิ์ของท่านเอง เพราะบางท่านนะคะ ไม่ได้เช็ค แต่ว่าปล่อยเวลาว่าเขาขอข้อมูลเพิ่มเติมปล่อยเวลาล่วงเลยไป แล้วเกินสิบวันแล้วข้อมูลไม่ได้เพิ่มเติมไป เราก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะคะ อันนี้อัปเดตสถานะใหม่ไม่มีสิทธิ์ได้เงินเยียวยา แล้วต้องมารอคำตอบกันว่า เราจะ ได้เมื่อไหร่ แล้วทำไมเราถึงไม่ได้ คัดกรองอย่างไรนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคำตอบดีๆ โบจะมาอัปเดตกัน วันนี้ขออัปเดตสถานะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะคะ เกี่ยวกับการทำนะคะ ต้องคอยหมั่นเช็คคอยหมั่นตรวจสอบ ใครจะหาว่าเราบ้าอย่างไรก็ช่างนะคะ เราต้องตรวจสอบสิทธิ์ของเราเอง เพราะบางคนไม่รู้จริงๆ เออ เห็นตามเพจหรือว่าตามอะไรแบบเยอะแยะมากมายว่าเราตรวจสอบคืออะไร สี่วันแล้วอยู่ๆขึ้นไม่ได้สิทธิ์ บางทีมันมีอย่างนี้ด้วยนะคะ บางทีทะเบียนบ้านคุณน่ะ มันขึ้นว่าเกี่ยวกับว่าอยู่ในทะเบียนบ้านที่มีเกษตรกรนะคะ คืออันนี้จากข้อมูลจริงของชาวพิษณุโลกนะคะ อยู่ในเว็บ เดี๋ยวโบจะหาแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าเขาอยู่ในทะเบียนบ้านที่มี ที่มีเกษตรกรก็คือคุณพ่อเนาะ เป็นแบบว่าอาชีพเกษตรกรอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน อาจจะมีส่วน อันที่สองคือกู้กยศ ก็มีส่วน อันที่สามเขาบอกว่าเหมือนส่งตัวเองนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ประประกันสังคม ส่งตัวเองก็ขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรารอดูอัปเดตสถานะที่แท้จริง แล้วโบจะมีคำตอบมาให้กันนะคะ